จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราโปะบ้านเพิ่มขึ้นเดือนละ 10%เวลาคุณผ่อนบ้าน ทุกงวดจะมี 2 ส่วนหลัก เงินต้นคือเงินที่ใช้หนี้จริง ดอกเบี้ย คือเงินที่ธนาคารเก็บจากยอดหนี้ที่ยังเหลือ โดยตอนต้นของสัญญา ดอกเบี้ยจะกินเยอะมาก เพราะหนี้ยังเยอะ พอเวลาผ่านไป เงินต้นลดลง ดอกเบี้ยที่คิดต่อเดือนก็ลดลงตาม ถ้าโปะเพิ่มทุกงวด 10%ของค่างวด หมายถึงคุณจ่ายมากกว่าที่ธนาคารเรียกเก็บ 10%ทุกเดือน และส่วนที่เกินนั้นทั้งหมดจะไปลดต้นทันที ตัวอย่าง ยอดกู้บ้าน 2 ล้านบาท ดอกเบี้ย 7%ต่อปี ระยะผ่อน 30 ปี ค่างวดปกติ 13,300 บาทต่อเดือน ถ้าผ่อนแบบปกติ จ่ายเดือนละ 13,300 บาท ผ่อนครบ 30 ปี 360 งวด รวมจ่ายทั้งหมด 4,788,000 บาท ดอกเบี้ยรวม2,788,000 บาท กรณีโปะเพิ่ม 10%ทุกเดือน คุณจะจ่ายเดือนละ 14,630 บาท โดยส่วน 1,330 บาทนั้น ไปตัดต้นทันทีทุกเดือน คุณจะหมดหนี้ในเวลา 22 ปี 6 เดือน รวมจ่ายทั้งหมด 3,950,000 บาท ดอกเบี้ยรวม 1,950,000 บาท ประหยัดดอกเบี้ยได้ประมาณ 838,000 บาท และหมดหนี้เร็วขึ้น 7 ปี 6 เดือน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะดอกเบี้ยคิดจากยอดเงินต้นคงเหลือในแต่ละเดือน ดังนั้นเมื่อคุณโปะเพิ่ม 10%ทุกเดือน เงินต้นจะลดเร็วขึ้นเรื่อยๆ ดอกเบี้ยเดือนต่อๆไปถูกลง เงินในงวดต่อๆไปจึงยิ่งเข้าต้นมากขึ้นอีก